จากกรณีที่เพจคัดข่าวนำเสนอเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา เกี่ยวกับสถานการณ์สินค้าเกษตรของกัมพูชา ซึ่งกำลังกลายเป็นระเบิดเวลาลูกโต ที่อาจจะสั่นสะเทือนรัฐบาลฮุนมาเน็ตในไม่ช้า หลังจากที่ไทยสั่งปิดด่านชายแดนอย่างเข้มงวด ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ตามเกมยุทธศาสตร์ชายแดน ทำให้สินค้าทางเกษตรของกัมพูชา โดยเฉพาะมันสำปะหลัง ข้าวโพด และข้าว ไม่สามารถส่งออกได้ตามปกติ ส่งผลให้เกิดภาวะสินค้าล้นตลาด ราคาตกฮวบอย่างหนัก มันสำปะหลังซึ่งเคยขายได้ถึง สามร้อย ดอลลาร์ต่อตัน ร่วงลงเหลือเพียง เก้าสิบ ดอลลาร์ต่อตัน ขณะนี้โกดังเก็บสินค้าทั่วประเทศ เต็มแน่นไปด้วยหัวมันที่เสี่ยงจะเน่าเสีย ขณะที่เกษตรกรกว่า สามแสน ครัวเรือนต้องเผชิญภาวะขาดทุนย่อยยับ ไม่มีเงินแม้แต่ค่าขนส่ง เจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรกัมพูชาถึงกับออกปากว่า นี่คือมรสุมซ้อนมรสุม เพราะไม่เพียงแต่มันสำปะหลังที่ได้รับผลกระทบ แต่ยังรวมถึงข้าวโพด ผลไม้และผักที่ทยอยประสบปัญหาการส่งออกเช่นกัน ล่าสุดเมื่อวานนี้ สิบสอง ตุลาคม หกแปด เพจคัดข่าวก็ออกมาพูดถึงกรณีที่ไทยปิดด่าน แต่ไม่ปิดทะเล ทำให้กัมพูชาส่งมันสำปะหลัง กล้วย ลำไย เข้าทางไทย ทางน้ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ตัน มูลค่าเกือบ สองร้อย ล้าน ท่ามกลางข้อพิพาทชายแดนเดือด มีเนื้อหาระบุว่า รู้หรือไม่ ต่อให้ไทยปิดด่านบก เพื่อกดดันฮุนมาเน็ต เรื่องเขตแดนกับปราสาทพระวิหารตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่กัมพูชาก็ยังส่งสินค้าเข้ามาไทยอยู่ดี แถมทำเงินไปแล้วกว่า ห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ในเวลาไม่ถึง สาม เดือน สื่อคแมร์ไทม์รายงานว่าสินค้าอย่างมันสำปะหลัง ข้าวโพด มะม่วง กล้วยและลำไย ยังคงทะลักเข้ามาทางน้ำ จากเกาะกงและสีหนุวิลอย่างสบายใจเฉิบ แม้ไทยจะสั่งปิดชายแดนฝั่งตราดสระแก้วไปแล้วก็ตาม พูดง่ายๆก็คือ ปิดประตูบ้าน แต่เปิดหน้าต่างครัวนั่นแหละ น่าสนใจว่าข่าวนี้ถึงแม้ว่าจะมาจากสื่อของกัมพูชา ซึ่งเราก็รู้ดีว่ารัฐบาลควบคุมทุกเม็ดข่าว แต่ก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามแรงๆว่าทางน้ำของไทยมันหลวมตรงไหน เพราะว่าตัวเลขส่งออกที่ออกมานั้นไม่ใช่หลักสิบตัน แต่ทะลุพันกว่าตัน อดีตนายทหารอย่างพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ยังต้องออกโรงจี้ถามรัฐบาลไทยว่าทำไมกัมพูชายังส่งของเข้ามาได้ ทั้งที่ตั้งใจ ใช้ปิดด่านบกเป็นไพ่ต่อรองอธิปไตย แต่ว่าตอนนี้กลับกลายเป็นว่าไทยเสียรายได้ทางชายแดนกว่า สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทต่อเดือน ส่วนกัมพูชากลับขายของได้มากขึ้นอีก ที่แสบกว่านั้นก็คือสื่อเขมรโชว์ภาพสินค้าไทยอย่างเช่นเครื่องดื่มอาหารกระป๋อง ไหลกลับเข้าไปขายในพนมเปญอีก สองร้อยเจ็ดสิบ ตัน เหมือนไทยปิดบกส่งกลับ เปิดน้ำรับเข้า ไม่ต่างจากแลกของกันกลางทะเลคำถามใหญ่ก็คือ ถ้าช่องทางน้ำยังเปิดขนาดนี้ ไทยจะกดดันกัมพูชาได้จริงไหม หรือว่าเรากำลังโดนหลอกให้ปิดฝั่งผิดกันแน่ เพราะสุดท้ายถ้าชายแดนบกร้อน แต่ชายแดนน้ำยังเย็น เราก็อาจจะต้องยอมรับความจริงว่าเกมการค้าในภูมิภาคนี้ไม่ใช่เรื่องของอาวุธ แต่อยู่ที่เส้นทางเรือกับคนจับพายต่างหากไทยปิดด่านแต่ไม่ปิดน้ำ เขมรก็เลยพายเรือมาส่งมันสำปะหลังถึงหน้าบ้าน ถ้ายังไม่รีบอุดรูรั่วทะเลไทย อาจจะกลายเป็นตลาดกัมพูชาภาคสองก็ได้